สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station วันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station ต้นมะขามต้นนี้นะครับ เป็นต้นมะขามต้นที่ผมลงปลูกไว้เมื่อสักประมาณครึ่งปีที่แล้วนะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผมได้ต้นนี้มาและนำมาปลูก ช่วงที่ปลูกตอนใหม่ๆเนี่ยนะครับ ต้นมะขามต้นนี้เนี่ยอาการไม่ค่อยดีอยู่ประมาณ สอง เดือนนะครับ คือแตกออกมาแล้วไม่แข็งแรงนะครับ แล้วกว่าจะผ่านพ้นมาได้ ปัจจุบันนี้ผ่านมาประมาณครึ่งปีเศษ ต้นไม้เริ่มแข็งแรงแล้ว วันนี้ผมจะมาทำการคัดกิ่งครับ ช่วงที่ได้มาใหม่นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไว้ปลูก โดยล้อมพลาสติกไว้แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวล่อรากเอาไว้นะครับ ปรากฏว่าช่วงใหม่ๆเนี่ยนะครับ คนงานรดน้ำแฉะไปหน่อย ช่วงที่ได้ตอมาใหม่ๆนะฮะ แล้วช่วงนั้นผมไม่ได้อยู่ดูแลสักพักหนึ่ง กลับมาดูปรากฏว่าต้นไม้แตกมานะครับ แตกออกมาแต่ไม่แข็งแรงแล้วก็แห้งไป แตกแล้วก็แห้งไปนะครับ มาจากระบบรากยังไม่ทำงาน แล้วไม้ที่ปลูกใหม่เนี่ยถ้าแฉะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ต้องรักษาความชื้นให้ดีนะครับ พอหลังจากนั้นผมให้งดน้ำและคุมความชื้นจนได้นะครับ ต้นไม้ก็เริ่มแตก ใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ ต้นไม้ถึงจะแข็งแรงขึ้นมา และหลังจากนั้น ต้นไม้ถึงแทงกิ่งออกมานะฮะ ช่วงแทงออกมาใหม่ๆนะครับ แทงออกมาแล้วก็ฝ่อนะครับ จะออกมาลักษณะนี้เลยนะครับ แทงออกมาแล้วก็ฝ่อ อันนี้ต้นไม้ก็ยังไม่แข็งแรงนะฮะ กิ่งนี้ยังไม่แข็งแรงดีครับ มีเห็ดขึ้น อาการของเห็ดขึ้นเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ต้นไม้ที่เห็ดขึ้นแบบนี้นะฮะ กิ่งนี้ยังไม่แข็งแรงนะครับ แตกแล้วก็ฝ่อ แตกแล้วก็ฝ่อหลายรอบมากนะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้ยาเร่งรากช่วยอีกนะครับ แล้วต้นนี้ผมยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะฮะ ผ่านฝนมาแล้วหนึ่งฝนครับ แต่ว่ากิ่งเนี่ยเริ่มแตกแข็งแรง วันนี้จะทำการคัดกิ่งบางส่วน อันนี้เป็นลักษณะกิ่งเดิมนะฮะที่แตกมาแล้วก็ฝ่อไปนะครับ มาจากระบบรากไม่ค่อยดีนะครับตอนนั้นระบบรากไม่ค่อยแข็งแรงคือ ให้น้ำมากเกินไปแฉะเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะสำหรับกิ่งนี้แต่ว่า โอกาสรอดนั้นรอดแน่นอนนะครับเพราะว่าแทงกิ่งออกมายาวแล้วครับ โอกาสรอดของต้นนี้รอดแล้วนะครับแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นักจนปัจจุบันนี้เริ่มแทงกิ่งออกมานะฮะแทงกิ่งออกมาแบบนี้เริ่มใช้ได้นะฮะแสดงว่าระบบรากเริ่มเริ่มเดินแล้ว เริ่มปรับตัวแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคัดกิ่งที่ แข็งแรงดูนะครับก็ นี่ก็มีเห็ดขึ้นเหมือนกันนะครับ เห็ดขึ้นจะเห็นว่าพอเห็ดขึ้นเนี่ยไม้ก็จะฝ่อกิ่งฝ่อไป ครับ หลายสาเหตุนะครับสาเหตุหนึ่งก็กิ่งนี้อาจจะไม่ค่อยโดนแดดด้วยก็ได้นะครับทำให้ไม้ไม่เติบโตนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดที่ แตกมาแล้วแล้วก็แห้งไปชุดเดิมนะครับ ต้นนี้กว่าจะแตกและแข็งแรงได้แบบนี้รอบที่สามนะฮะอันนี้เป็นรอบที่สามแล้ว นะครับที่แตกพุ่งออกมาแล้วถึง ถึงแข็งแรงนะครับ ปัจจุบันนี้ ผ่านมาประมาณครึ่งปีเศษนะฮะ ก็ต้องค่อยๆดูอาการกันไปนะครับ ไล่ดูอาการกันไปไม้ต้นนี้ผมลองดูแล้วพิจารณาดูแล้ว งามทั้งสองด้านเลยนะครับ ลักษณะวางวางวางกิ่งเนี่ย ต้องดูอีกทีนึงว่าจะใช้ด้านใดเป็นด้านหน้าไม้ด้านด้านใดเป็นด้านหลังไม้นะครับ กิ่งที่ยังพุ่งออกมาแข็งแรงแบบนี้บางครั้งที่เราไม่ต้องการเนี่ย แต่บริเวณที่ ไม่ค่อยมีกิ่งเราก็ต้องเก็บเอาไว้เหมือนกันนะครับ เอ๊ะผมจะคัดบางกิ่งที่ แข็งแรงอยู่ นะฮะ บริเวณที่แตกมาหลายๆจุดนี้นะครับ เราใช้แค่กิ่งเดียว กิ่งที่ฝ่อตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องใช้แล้ว กิ่งนี้แตกแข็งแรงนะครับที่เราดูแตกแข็งแรงคือดูกิ่งที่มันพุ่งออกมานะฮะ กิ่งพุ่งมาแบบนี้แข็งแรงแต่ว่าจุดอื่นเราไม่ต้องการแล้วก็เอาออกไปนะฮะ ส่วนกิ่งพวกนี้พยายามเก็บไว้ก่อนนะครับให้พุ่งออกมาอีก กิ่งพวกนี้พยายามรักษาไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้เริ่มปรับตัวเพราะกิ่งตรงนี้แข็งแรงแล้วนะครับเราค่อยมาตัด ส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ถ้าเรามาตัดตอนนี้นะครับบางครั้งถ้ามาโดนตานี้อาจทำให้ตานี้หลุดได้นะฮะ เพราะฉะนั้นรอไม้แข็งแรงก่อน คัดกิ่งที่ไม่สำคัญออกไปก่อนนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ต้อง รักษาถนอมเอาไว้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ให้ยาเร่งรากดูแล้วก็ให้ปุ๋ยใบช่วยนะครับ ปรากฏว่า เห็นนกมาทำรังนะครับ กำลังกกไข่อยู่เลยนะครับ การที่นกกกไข่แบบนี้นะครับถ้าเราไปรบกวนเขานะครับแล้วก็ถ้าเขาทิ้งรังไปเนี่ย ก็จะทำให้ไข่ของเขาเนี่ย ไม่ได้รับการดูแลเลยนะครับบางครั้งเขาจะทิ้งรังไปเลยนะครับ ก็ต้องของดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าทำเนี่ยแล้ว เขาหนีไปหรือเขาทิ้งรังไปเขาตกใจอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไข่นั้นหรือนกตัวนั้นก็จะเสียไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคัดอีกฝั่งนะครับไม่อยากรบกวนนกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง เพราะเราไป ขยับอะไรมากๆเขาหนีนะครับพวกนี้พอเขาหนีเขาทิ้งรังไปก็ สงสารเขานะครับ กิ่งชุดนี้เริ่มแข็งแรงแล้วอันไหนที่ไม่แข็งแรง ถ้าเราต้องการต้องการเพื่อให้เขาแตกอยู่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับตัดกิ่งที่ไม่แข็งแรงออกไป นี่เป็นการคัดกิ่ง ทรงแบบคร่าวๆและเพื่อ ให้กิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยแตกแข็งแรงนะครับ การที่บางครั้ง มันบังแดดนะครับบางบางข้างล่างก็ทำให้ข้างล่างทิ้งกิ่งไปได้เหมือนกันนะครับก็ต้องค่อยๆคัดไป กิ่งที่อยู่ทางด้านใต้ท้องกิ่งพวกนี้เอาออกหมดนะครับ ใต้ท้องกิ่งแบบนี้นะครับ นี่นะฮะใต้ท้องกิ่งตรงนี้นะครับ พอออกโล่งนะครับแสงแดดก็จะเข้าไปในกิ่งชุดข้างล่างด้วยนะฮะ กิ่งที่คัดไว้นะฮะ วันนี้คงจะยังไม่เข้าลวดเอาไว้นะฮะ คัดกิ่งเป็นเมนๆไว้ก่อนนะฮะให้กิ่งที่เราคัดไว้พวกนี้ แข็งแรงอีกสักนิดนึงนะครับซึ่งมะขามต้นใหญ่ๆแบบนี้การเข้าลวดคงใช้ระบบ โน้มเอาแล้วล่ะครับเพราะว่ากิ่งค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็ ความพร้อมนะฮะที่ถ้าเราทำมากๆเกรงว่า จะเป็นการรบกวนนกนะครับ วันนี้ทำไม้เกรงใจนกนะฮะ คัดกิ่งให้โปร่งก่อนเพื่อแสงแดดจะได้เข้าถึง ครับพอแสงแดดเข้าถึง กิ่งต้นไม้เนี่ยเขาก็จะ แข็งแรงขึ้นนะครับ ชุดที่เราคัดออกไปเนี่ย ก็จะ โปร่งนะฮะโปร่งขึ้นพอโปร่งขึ้นแสงแดดเข้าถึงกิ่งไม้บางกิ่งที่อยู่ด้านล่างจะแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ เมื่อเขาเติบโตแข็งแรงดีนะครับเราก็มาคัดกิ่ง คัดทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ การตัดกิ่งนะครับถ้าเรายังไม่แน่ใจนะฮะ ส่วนมากผมจะตัด เหลือตาไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาตัด เก็บทีหลังหมายความว่าพอผมตัดเนี่ยผมจะไม่เข้าไปในเนื้อสุดนะฮะ ไม่เข้าไปในเนื้อจนสุดแบบนี้ผมจะเผื่อตาไว้ก่อนนะครับ เผื่อตานี้แข็งแรงแตกมาใหม่ ตานี้เสียหายไปเราก็ยังมีกิ่งใหม่ใช้นะครับ ส่วนการเก็บให้มันเรียบเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าจะรอตาตาไม้แตกใหม่เนี่ยรอช้ามากเพราะฉะนั้นผมก็ส่วนมากผมจะเก็บไว้หมด ในการทำต้นไม้ทุก สายพันธุ์เลยนะครับทุกสายพันธุ์ทุกขนาดนะครับ จนกว่าเราจะได้กิ่งที่ชัดเจนแล้วเข้าลวดกิ่ง ได้กิ่งที่แน่นอนแล้วนะครับเราก็ ค่อยมาเก็บออกนะฮะเพราะพวกนี้บางกิ่งเนี่ยยังสูงอยู่ และกิ่งนี้ยัง พุ่มนี้ยังสูงอยู่อนาคตอาจตัดทิ้งนะฮะ อาจตัดทิ้งและสร้างกิ่งใหม่เพราะฉะนั้นกิ่งบางกิ่ง ถ้าเราเก็บ เก็บไว้ก็เก็บถ้ายังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งตัดจน เข้าตาไม้นะฮะเก็บ ตาไม้ไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะขอคัดไว้บางส่วนนะครับแถบนู้นผมไม่อยากไป รบกวนแม่นกในการกกไข่นะครับเดี๋ยว พอต้นไม้เจริญเติบโตดีนกย้ายรังแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวผมกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอจบตรงนี้ก่อนครับท้ายคลิปครับวันนี้ผมได้ข้อคิดจากท้ายคลิปนะครับ ด้วยเห็นแม่นกกกไข่นะครับตอนที่ผมเข้าไป ใกล้ๆเขาเนี่ยเขาก็มีสายตาที่หวาดระแวงกลัวเราเหมือนกันนะครับกลัวมนุษย์ด้วยสัญชาตญาณของเขาแต่ด้วยความเป็นสัญชาตญาณของความเป็นแม่เช่นกันนะครับเขาก็ไม่หนีเขาก็ต้องปกป้อง ในลูกของเขานะครับเช่นกันครับมนุษย์ของเรามีแม่ครับแม่ก็ปกป้องลูกดูแลลูกเป็นครูคนแรกของลูกเลี้ยงดูเรามาจนเติบโตนะครับ แม่ทำได้ทุกอย่างนะครับเพื่อลูกเราไม่รู้คุณของแม่หรอกครับจนกว่าวันหนึ่งที่เราโตมาเป็นพ่อเป็นแม่ผมถึงรู้ซึ้ง ถึงพระคุณของพ่อแม่มากขึ้นนะครับว่า ท่านดูแลเรามาเหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหนนะครับเหนื่อยใจเหนื่อยกายนะครับการที่เราเป็นลูกตอบแทนได้ด้วยกตัญญูรู้คุณครับรู้บุญคุณของพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณนะครับช่วยเหลือการงาน ทำให้ท่านสบายอกสบายใจตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานไม่ทำให้ตัวท่านเดือดร้อนเป็นคนดีของสังคมแค่นี้พ่อแม่ก็ภูมิใจอย่างยิ่งแล้วครับ สวัสดีครับ ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station